มาแล้วค่ะ แม่กลับมาพร้อมกับขนมไทยนะคะ ขอบคุณพี่ดานะคะ ดูสิคะทุกคนน่าทานมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมกล้วยนะคะเพื่อนๆ คือขนมถนนผ้าคามนี่นะคะ สกลนครนะคะ ทุกคนถ้าใครมาต้องแวะร้านพี่ดาเลยค่ะที่สุดเลยดูนะ เออเนี่ยมีกล้วยด้วยนะคะ แบบนี้จะออกแบบว่าคลีนๆนะคะทุกคน อร่อย อร่อยมากเลยตัวนี้ก็จะเป็นสาคูไส้หมูนะ ใครไปเที่ยววัดธาตุเชิงชุมนะคะ มันจะมีขายตรงถนนคนเดินผ้าคามค่ะทุกคน อันนี้นะคะ เป็นสาคูไส้หมูทุกคนดูนะ จะบอกว่า อร่อยมากๆ ต้องร้านพี่ดาเลย ขายอยู่ตรงหน้าวัดธาตุเลยนะคะ ทุกคน เป็นร้านขนมไทยเลยนะคะ เพื่อนๆ ดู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 สาคูนะ ดูดูเห็นไหม เออ ดูไส้นะ อย่างเยอะนะ นี่